อย่างที่เขาบอกว่านะครับเมืองลำปางเป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา อย่างที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่คือตลาดร้อยปีกาดเก้าเจ้านะฮะซึ่งต้องบอกกันเลยว่าเป็นตลาดพื้นบ้านของคนลำปาง เราก็จะเห็นวิธีการดำเนินชีวิตของเขานะฮะในยามเช้าแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสัมผัสพร้อมๆกันดีกว่าครับ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าลำปางเป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา เพราะทุกอย่างยังคงความสวยงามและมีเสน่ห์ไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็ที่นี่เลยครับ ตลาดเก้าจาวที่เป็นตลาดพื้นบ้านทำให้เราได้เห็นการดำเนินชีวิตยามเช้าของคนลำปางครับเรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆเลยนี่ครับทำบุญวิธีการทำบุญเขาเสียบตังค์เข้าไปอย่างนี้ อันนี้คือกินได้แล้วเหรอครับ เขาไม่อยู่ใช่ไหมครับ เนาะเจ้าของร้านไม่อยู่เราก็เอาไปสิ
สวัสดีค่ะ
เปล่าผมเห็นมันมีอะไรบินก็เลยยกหนีแมงวันมัน มาที่กาดเก้าจาวนะครับ นอกจากผมจะอิ่มท้องแล้ว ผมยังอิ่มบุญอีกด้วยครับ เพราะที่นี่เนี่ยมีพระมาบิณฑบาตแล้วก็ยังได้ปล่อยนกปล่อยปลาด้วยแหละครับ ไป
เดินชมตลาดกับข้าวมีไหมครับ
กับข้าวเหรอครับ
ครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันไหนนั่นอกไก่
อกไก่
ค่ะ แม่ค้าจะได้ออกด้วย
เดี๋ยวแวะมานะครับโอ้ยน่ารักจัง
หล่อเนาะ
พี่ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ย สวัสดีครับ นี่ฮะ มาลำปางทีต้องรู้จักเซรามิกตาไก่ใช่ไหมครับ ถ้วยกาไก่ เป็นของขึ้นชื่อของลำปาง ของแท้ของจริงต้องตัวแดงหางดำใช่ไหมฮะ นี่กี่บาทครับเนี่ยใบนี้15 บาทเอง ถูกมาก ถูกจริง อันนี้ไก่ปลอมนะ ถ้าซื้อตาไก่ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นเห็นนะ ของปลอม ของจริง ของปลอม ของจริง ของจริง ของปลอม แฮ่อันนี้ของปลอม อันนี้ของจริง นี่ ดู มีหลากหลายแบบนะฮะ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นรูปตาไก่หมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตาไก่บอกได้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปาง เวลาเราไปไหนเนี่ย แต่ละสถานที่เนี่ยเราก็จะเห็น ถ้วยตาไก่นะฮะ หรือว่าแม้แต่อนุสาวรีย์ไก่ก็อยู่ในหลาย ๆ จุดนะฮะของเมืองลำปาง นอกจากกาดเก้าจาวแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีตลาดรัศดา ตลาดเช้าคู่ เชิงสะพานรัศดาภิเษกครับ ถนนคนเดินกาดกองต้า ที่จะมีร้านค้ามากมายให้ช็อปชิมชิลในวันเสาร์อาทิตย์ครับ ยังครับยังไม่หมดแค่นี้ลำปางยังมี unseen อีกที่นะครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความสวยงาม แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าการเดินทางเนี่ยไม่ง่ายเลยแหละครับ เราต้องนั่งรถของที่นี่ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เพราะเส้นทางเนี่ยเป็นทางโค้งแล้วก็ลาดชันมากๆ ต้องอาศัยความชำนาญของคนพื้นที่ครับ และผมเนี่ยก็ต้องเดินเท้าขึ้นเขาต่อไปอีกครับ 500 เมตร ดูเหมือนจะไม่ไกลใช่ไหมล่ะครับ แต่ความชันนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยแหละครับ นี่ครับ นี่เดินมาครึ่งทางเองนะ ครึ่งทางเรายังเห็นวิวสวยขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวต้องเดินต่ออีกครึ่งหนึ่งเพื่อจะให้เห็นความสวยที่สุดของที่นี่ครับ แต่เป็นไงเห็นคนที่เดินสวนมาเนี่ยเขาบอกว่าข้างบนสวยกว่านี้อีก ไม่เชื่อ ต้องลองดู โอ้โหคุณผู้ชมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยจริงแต่เวลาพอขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเห็นวิวเนี่ยนะธรรมชาติข้างล่าง ใหญ่มากแล้วมันกว้างมากพาโนรามามาก แต่ที่สวยกว่านั้นนู่น ข้างหลังผมครับ เจดีย์ อยู่บนยอดภูผาหินโอ้โห จะบ้าหรือเปล่า เป็นไงล่ะเที่ยวขั้นเทพพามาสุดเงี้ย ดูพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดู เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ สวยงามแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า unseen จริงๆ ใช่ไหมล่ะครับ และที่นี่ก็คือวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์นะฮะหรือเดิมที่เรียกกันว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดงครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนั่นเอง สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้นะครับซึ่งทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังกันนั้นก็คือ ภาพอันงดงามของเจดีย์เล็กๆนะฮะที่สร้างขึ้นมาบนภูเขาสูงเสียดฟ้าแบบนี้นะฮะล้อมรอบด้วยทิวเขาสูงแบบนี้ เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากแรงศรัทธาของมนุษย์นั่นเองฮะจึงเกิดเป็นภาพที่สวยงาม และดึงดูดให้ใครหลาย ๆ คนอยากเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ครับ แสงลงมาแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลำปางมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ค้นหาอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าใครอยากลองใช้ชีวิตช้าๆ ผมแนะนำที่ลำปางเลยครับ แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกว่านาฬิกาของคุณผู้ชมนั้นเดินช้าลงจริงๆครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากมาเที่ยวลำปางนะครับ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ลำบากเลย ถ้าจะขับรถมาเองนะครับ ก็ใช้ทางหลวงหมายเลข1ขับผ่านนครสวรรค์กำแพงเพชรและตากครับ แล้วขับตรงเข้าสู่ลำปาง ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับจากกรุงเทพมหานคร หรือว่าถ้าอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชิลๆนะครับ นั่งรถไฟก็ได้ครับ มีบริการทุกวันจากสถานีรถไฟหัวลำโพง หรือถ้าใครอยากจะประหยัดเวลานะครับ ก็สามารถนั่งเครื่องบินมาลงที่ลำปางได้ครับ สะดวกสบายมากๆครับ สำหรับการเที่ยวลำปางครั้งนี้ของผมนะฮะเรียกได้ว่ามันเกินคำว่าขั้นเทพจริงๆ สถานที่เที่ยวในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ความสวยงามความเป็นธรรมชาติเนี่ยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะฮะลำปางนะฮะจังหวัดที่ไม่เคยหมุนตามกาลเวลา แล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสเรานะครับได้มาเที่ยวในที่สวยๆของลำปางแห่งนี้นะฮะให้เรามาเจอกับสถานที่ขั้นเทพแบบนี้ ครั้งหน้าเรายังมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจกว่านี้อีกแน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนต้องติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ